กาญจนบุรี ยี่ฮ้อ อบจ.กาญจน์ เป็นประกันจัดงานแต่ละครั้งต้องประสบผลชัดเจน คืนแรกคึกคัก ประชาชนเรือนหมื่นไปร่วมงานแน่น Saiyok Music Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ ที่จะพาคุณดื่มด่ำไปกับบรรยากาศโรแมนติก ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม ที่ลานชมวิว หมู่ที่ สี่ ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายพนม โพธิ์แก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต ห้า พรรคเพื่อไทย พร้อมหน่วยงานในท้องถิ่น ไปร่วมงาน อบจ.จัดเต็มอิ่มกับฟรีคอนเสิร์ตจาก สิบสอง ศิลปินชื่อดัง ตลอด สอง วันเต็ม สิบสี่ กุมภาพันธ์ พบกับ sixonenine, ส้มมารี Musketeers, The Palace, บอย พีชเมกเกอร์ บุรินทร์ บุญวิสุทธิ์ และแบงค์ ปรีติ สิบห้า กุมภาพันธ์ สนุกไปกับ มอนาย ซาร่า สโลล่า ลุลา ลิปตา ครูเต้ย อภิวัฒน์ วงแอลกอฮอล์ และ ฟักกิ้งฮีโร่ ภายในงานยังมีกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุก ไม่ว่าจะเป็นการช็อป ชิม ชม จากร้านค้า ร้านอาหาร และสินค้าโอท็อปกว่า หนึ่งร้อย ร้าน พร้อมด้วยบูธจากผู้ประกอบการโรงแรมและรีสอร์ท ที่จะทำให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศแห่งความสุขและความโรแมนติก ดื่มด่ำกับเสียงดนตรีที่ผสมผสานเข้ากับบรรยากาศธรรมชาติ ริมภูเขา ท่ามกลางเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสัมผัสความทรงจำระหว่างอดีตและปัจจุบัน พร้อมอบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งวันวาเลนไทน์ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาพบกันในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ฟรีคอนเสิร์ตตลอด สอง วันเต็ม ในคืนแรกประชาชนเรือนหมื่นหลั่งไหลไปเที่ยวชมกันแน่นเต็มสถานที่จัดงาน บนเนื้อที่ไร่อ้อยกว่า สิบ ไร่ จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี Saiyok Music Festival สองพันยี่สิบห้า เป็นโอกาสสำคัญในการเผยเสน่ห์ของอำเภอไทรโยคให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ด้วยความมุ่งมั่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ที่ต้องการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีให้เติบโตอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการพัฒนาการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน พร้อมอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น ต่อยอดความสำเร็จในการจัดอีเวนต์ในอำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักท่องเที่ยวและประชาชน วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีก้าวไปอีกขั้น ด้วยการขยายความสำเร็จนี้สู่อำเภอไทรโยค พื้นที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ทางธรรมชาติ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ และงานนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการบูรณาการความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนในพื้นที่ ประกอบด้วย ที่ว่าการอำเภอไทรโยค สถานีตำรวจภูธรไทรโยค โรงพยาบาลไทรโยค องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอไทรโยค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคน้อย และเจ้าของพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลลุ่มสุ่ม ที่ร่วมกันสนับสนุนการอำนวยความสะดวก ความปลอดภัย และสาธารณูปโภค Saiyok Music Festival สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นมากกว่าเทศกาลดนตรี แต่เป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของกาญจนบุรี ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน